ได้ยังไงอะครับว่าอยากจะเออเข้าคณะนี้จริง
คนนี้ไปเข้าค่ายหมอคนนี้เข้าค่ายเภสัชทุกคนคือทุกคนมีความฝันของตัวเองอยู่แล้วถูกต้องป่ะแต่แบบพี่ยังไม่มี
ๆอืม
ข้อสอบมันมีปัญหาทุกปีอ่ะพี่ไม่อยากเอาชีวิตตัวเองแบบไปฝากไว้กับข้อสอบนั้นที่แพ็คเอ่อห้าเทอมสามจุดแปดแปด
สัมภาษณ์ยังไงบ้าง
สัมภาษณ์โหดมาก
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการเส้นทางตามอย่างพี่นะครับ ภูมินะครับ ภัทรชนนภาคสุขนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรุ่นพี่คนเก่งของเราคนหนึ่งนะครับ จาก STAY สามสิบสี่นะครับ ที่ติดมหาวิทยาลัยรอบที่หนึ่งนะครับ หรือว่ารอบ portfolio ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปพบกับพี่คนเก่งกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็พี่ชื่อยี่หวานะคะมนรดากฤษณเกตกุลจาก STAY สามสิบสี่เพิ่งจบม หก ไปหมาดๆเลยแล้วก็ตอนนี้กำลังรอเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าคณะ อี บี เอ จุฬาค่ะ
โอ้โห โอ้ my god เป็นเศรษฐศาสตร์อินเตอร์ คือแบบ ชอบ นี่ชอบอินเตอร์อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็คืออ่าอยากจะรู้เหตุผลจังว่าทำไมพี่หวาถึงเลือก EBA CU อะครับ
ก็จริงๆแล้วตอนนี้เออตอนนั้นที่พี่ติดอ่ะพี่ติดสองคณะก็คืออ่า บี บี เอ ธรรมศาสตร์ก็คือบริหารแล้วก็ EBA CU ก็คือเศรษฐศาสตร์ก็จริงๆแล้วเหตุผลหลักๆที่เลือกเนี่ยก็เพราะหนึ่งมันเป็นจุฬาด้วยแหละ แล้วก็สองเลยคือเรื่องเอ่อวิชาเรียนคือพี่อะรู้สึกว่าเศรษฐศาสตร์อะมันเป็นวิชาที่แบบค่อนข้างเป็นพื้นฐานที่สามารถเอาไปแบบต่อยอดได้หลายอย่างมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็คือปีสามปีสี่ของคณะนี้อ่ะมันเป็นแบบวิชา elective ก็คือเป็นวิชาที่แบบพี่สามารถเลือกืได้เองว่าแบบจะเรียนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าปีหนึ่งปีสองพี่แบบได้มีโอกาสแบบเออตามหาว่าตัวเองแบบชอบแขนงไหนแล้วปีสามปีสี่ได้แบบลองลุยอะไรอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันก็คงแบบดีต่อตัวพี่มากกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็คือแบบ
อ ม
พอต้องเลือกระหว่างบริหารกับเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าพี่อ่ะไม่ได้มีธุรกิจอะไรที่บ้าน <laughs> คือแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าสมมติว่าแบบเออเรียนแบบเศรษฐศาสตร์ไปก่อนแล้วแบบไปต่อโทบริหารอะไรเงี้ยมันก็แบบยังทันเออประมาณนั้นก็เลยเลือกเป็น อี บี เอ จุฬาค่ะ
ก็คือเลือกไปในเส้นทางที่เราชอบเลยนั่นเองนะครับ
ใช่
แล้วทีนี้พี่หว่าค้นพบตัวเองได้ยังไงอะครับว่าอยากจะเออเข้าคณะนี้จริง
ก็จริงๆแล้วอ่ะสำหรับพี่อ่ะคือตอนนั้นมันเป็นประมาณแบบมสี่ขึ้นมห้าคือมันเป็นช่วงที่แบบเพื่อนๆอ่ะเริ่มแบบอ่ะคนนี้ไปเข้าค่ายหมอคนนี้เข้าค่ายเภสัชทุกคนคือทุกคนมีความฝันของตัวเองอยู่แล้วถูกต้องป่ะแต่แบบพอขึ้นมปลายอ่ะทุกคนก็จะยิ่งแบบเออเริ่มทำอะไรสักอย่างเพื่อแบบไปหาความฝันตรงนั้นแล้วอ่ะแต่แบบ พี่ยังไม่มี
ๆอืม
<laughs> พอแบบเออพอพอเป็นคนที่ยังไม่มีอะมันก็เริ่มแบบกดดันตัวเองว่าแบบอ่ะยังไงดีเรา ก็เลยแบบเออเริ่มหาดูว่าแบบจริงๆแล้วเราอะชอบชอบอะไรกันแน่คือพี่อะรู้ตัวว่าไม่ชอบอะไรมากกว่าเพราะว่าพี่อะรู้ตัวตั้งแต่เด็กว่าแบบ
อ่าฮะ
เออพี่อะไม่ชอบสายแบบสุขภาพเลยเพราะว่า
ใส่สุขวิสุขภาพ
คุณแม่เป็น ใช่คือคุณแม่เป็นพยาบาลพี่ก็จะแบบคุกคีกับโรงพยาบาลมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็จะรู้ตัวเร็วว่าแบบเออไม่ชอบสายนี้อะไรเงี้ย ทีนี้พี่ก็เลยเริ่มแบบ research ว่าแบบโอเค มันมีคณะไหนที่แบบเหมาะกับเราใดๆนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปเจอคณะ
อืม
บี บี เอ ตอนแรกเจอ บี บี เอ ก่อนก็คือบริหารอินเตอร์แล้วก็เริ่มรู้แล้วก็เลยแบบเหมือนทำให้ได้เริ่มรู้ว่าแบบโอเคจริงๆประเทศไทยมันมีคณะอินเตอร์อยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอเราเป็นเด็กไทยใช่ปะเราก็จะแบบ ไม่ค่อยได้รู้ว่าแบบเออคณะอินเตอร์มันมีอะไรบ้างแล้วก็จะแบบรู้แค่แบบหมอวิศวะเภสัชอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยเริ่มแบบหาข้อมูลจริงจังเกี่ยวกับแบบสายนี้แล้วก็แบบเริ่ม scope ว่าแบบนั่นแหละเริ่ม scope ว่ามีสองคณะก็คือมี บี บี เอ กับ อี บี เอ เนี่ยแหละที่พี่รู้สึกว่าพี่แบบพอไปได้แล้วก็เรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องด้วยเรื่องคะแนนสอบด้วยแหละเพราะว่าคือแบบถ้าเข้าภาคไทยอ่ะมันก็ต้องสอบ A level สอบทีแกทีแพดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อ่ะก็พูดตรงๆว่าพี่แบบ
อืม
ข้อสอบมันมีปัญหาทุกปีอ่ะพี่ไม่อยากเอาชีวิตตัวเองแบบ ไปฝากไว้กับข้อสอบนั้น แล้วพี่ก็คิดว่าถ้าเป็นแบบข้อสอบแบบ แซท ไอ เอล อะไรเงี้ยพี่น่าจะทำมันออกมาแบบได้ดีมากกว่าพี่ก็เลยตัดสินใจแบบบอกผู้ปกครองบอกคนอื่นนู่นนี่นั่นว่าแบบเออตั้งเป้าหมายของตัวเองว่าแบบเป็นสองคณะนี้ประมาณนั้น
ทีนี้ได้ยินมาคร่าวๆแล้วว่ามันจะต้องมี ไอ เอลส์ กับ แซท เนาะก็อยากให้บอกวิธีการเตรียมตัว
ใช่
ไอ เอลส์ กับ แซท ของพี่หน่อยว่าพี่มีการเตรียมตัวในการสอบยังไงบ้าง
บอกคะแนนก่อนละกันว่า
อ่าได้ได้
พี่ คือคณะนี้นะ อี บี เอ จุฬายื่นทั้งหมดสามอย่างก็คือเกรด จี แพ็ค รวมพี่ได้ จี แพ็ค เอ่อห้าเทอม สามจุดแปดแปด ยื่น ไอ เอล เจ็ด แล้วก็ยื่น แซท แมท เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
โอเค
อ่ะสามอย่างนี้นั่นแหละก็คือ ก็คือ จี แพ็ค ก็คือแบบก็เก็บเกรดในโรงเรียนเอาคือจริงๆเขินแบบเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องเกรดขนาดนั้นแล้วพี่ก็แบบพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสพี่ก็โยนโยนนั่นแหละ แล้วก็ <laughs> พอมาเป็นคือเขาก็จะตัดกันที่สองอย่างก็คือเอ่อ I I เอล กับ แซท
เกี่ยวกับ
ใช่ก็คือ พี่อะแนะนำให้เรียนพิเศษ <laughs> คือถ้าสมมติว่าใครที่แบบ มั่นใจแน่ๆว่าแบบอยากเข้าคณะพวกนี้ที่แบบต้องใช้คะแนนแบบแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็เรียนพิเศษเลยเพราะว่าการเรียนพิเศษอ่ะจะทำให้เราแบบรู้ scope ของตัวข้อสอบอ่ะ ถ้าไปเรียนกับติวเตอร์ที่เขารู้ว่าเราต้องใช้อะไรเงี้ยเขาจะแบบมี trick เราจะรู้ scope ข้อสอบว่าแบบโอเคข้อสอบมันประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะ เขาจะแบบเขาจะรู้ว่าว่าเราต้องทำยังไงกับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ต้องอ่านเองแหละเป็นหลักพี่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบอ่านเองได้อะก็ก็ก็แบบเอออยากให้อ่านเองแบบทบทวนเยอะๆมันเป็นข้อสอบที่
อยู่นั้น
มันมีแบบแผนของมัน
อือหือ
มันจะแบบไม่เหมือนของไทยที่เปลี่ยนทุกปี <laughs> เข้าใจว่ามันมีแบบแผนเพราะฉะนั้นอะเราก็จะสามารถแบบ
อ่าเข้าใจ
รู้แบบแผนของมันล่วงหน้าได้ผ่านแบบข้อสอบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถแบบจับทริคอะไรเงี้ยของมันได้
พี่แง้มแง้มหน่อยได้ไหมว่าแบบเออพี่พี่ชอบอ่านหนังสือยังไงหรือว่าพี่ติวจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแง้มแง้มที่ในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่อ่ะพี่เป็นคนที่ไม่สามารถเรียนกับเทปแบบวิดีโอเทปได้เว้ยอันนี้คือพี่รู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียของพี่เองด้วยซ้ำ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเราสามารถเรียนกับวิดีโอเทปแบบจากของแบบ Ignite หรือจากอะไรแบบพวกนั้นได้อ่ะจริงๆมันประหยัดเงินกว่าเรียนตัวต่อตัวมากแต่ว่าพี่อ่ะเรียนตัวต่อตัว เอ่อ ไอ เอลส์ เนี่ยพี่ตอนแรกพี่เรียนตัวต่อตัวก่อนแล้วพี่ก็สอบรอบนึง แล้วพี่ก็เอ่ออ่านเองเป็นหลัก แล้วพี่ก็สอบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ได้เจ็ดอะไรเงี้ยคือแบบ ไอ เอลส์ พี่รู้สึกว่ามันน่าจะต้องแบบ เอออ่านเองเยอะๆอ่ะแบบทำข้อสอบเยอะๆเยอะๆเยอะๆถึงจะแบบเออจับทริคมันได้
อืม
ส่วน ถ้าเป็นแบบ แซท อะไรเงี้ยคือถ้า แซท Math อ่ะพี่เรียนกับอาจารย์แอม
อ่าอาจารย์แอม
อาจารย์แอม ใช่นั่นแหละ
ของโรงเรียนเรา
เออนั่นแหละพี่ก็ทำทำข้อสอบของเขาคือเขาก็จะแบบให้ข้อสอบมาแล้วก็แบบทำข้อสอบใดๆก็ถาม trick จากเขาได้เหมือนกันอะไร feel นั้นพี่ก็เรียนตัวต่อตัวนั่นแหละ
อ่าช่วงช่วงที่พี่เตรียมสอบเนี่ยพี่ว่าอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมง
คือจริงๆคือเอาเป็นเรียนพิเศษก่อนละกันคือถ้าเป็นเรียนพิเศษอะ
ได้ได้
ถ้าเป็นช่วงที่เรียนอะพี่เรียน ไอ เอลส์ แบบ สองชั่วโมงต่ออาทิตย์ เรียน แซท Math ก็สองชั่วโมงต่ออาทิตย์ แล้วก็พี่เรียน แซท Eng สองถึงสี่ชั่วโมงต่ออาทิตย์อันนี้คือแล้วแต่ว่าแบบเป็นช่วงใกล้สอบขนาดไหนเพราะว่าจริงๆแล้วอะ คือตอนที่ยื่น อี บี เอ อะพี่ไม่ได้ยื่นคะแนน แซท Eng แต่ว่าจริงๆแล้วพี่ตั้งใจจะเข้า บี บี เอ ด้วยไง มันก็เลยต้องต้องใช้คะแนน แซท Eng ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆ ถ้าเทียบกันอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่เอาเวลาแบบไปเตรียมตัว แซท Eng มากกว่าเพราะ แซท Eng มันสำหรับพี่มันยากกว่า ไอ เอลส์ อะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็ถามว่า
อื ม
ถ้ามันเป็นช่วงเวลาอ่านหนังสือคือ ถ้าสมมติวันที่มีเรียนอะแบบวันที่ไปโรงเรียนกลับมาแล้วอะพี่ก็แบบไม่ค่อยได้อ่านเยอะขนาดนั้นหรอก
อ่าฮะ
คือแบบพอเราขึ้นประมาณมห้ามหกอ่ะเราจะเริ่มมีเวลาว่างที่โรงเรียนใช่ปะพี่ว่าเวลาว่างตรงนั้นอะจริงๆใครถ้าใครแบบว่างอะก็แบบไปอ่านหนังสือห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยได้คือแบบ
ใช่
เออมันเวลาว่างมันค่อนข้างจะเยอะขึ้นมากๆแล้วก็ ถ้าเป็นถ้าแบบกลับมาที่บ้านพี่ก็จะทำแบบทำอะไรที่มันโล่งสมองพวกแบบแซทแมทอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการแบบมากกว่าไปทำอิงก็ทำแบบแบบ
อือฮึ
วันละชุดถึงสองชุดอะไรประมาณนั้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นวันที่แบบวันที่ว่างอะวันที่แบบทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยก็พี่ก็อ่านประมาณสามถึงสี่ชั่วโมง นั่นแหละประมาณนั้นคืออันนี้มันน่าจะต้องแล้วแต่คนว่าแบบว่าทุกคนเออโฟกัสได้มากขนาดไหนอะไรเงี้ยพี่แบบ
แล้วแต่คนชอบ อ่า
สี่ชั่วโมงก็แบบไม่ไหวแล้ว
เหมือนกัน <laughs> โอเค
<laughs> แต่แบบจริงๆแนะนำให้ทุกคนใช้แอปนั้นนะแอปไอเนี่ย วาย พี ที อ่ะ
ที่มันเป็นแบบมีคนขึ้นเขาปะใช่ไหมหรือไม่ใช่
รู้จักปะ ใช่ที่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นแบบเหมือนเป็นแอปที่แบบจับเวลาอ่านหนังสือกับเพื่อน
อ๋อสำหรับเวลาอ่านหนังสือ
เออ ใช่นั่นแหละคือแบบคือจริงๆบางคือพี่ก็แบบเออใช้กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็ดีที่แบบมีเหมือนแบบเหมือนมีเพื่อนอ่านกับเราตลอดเวลา
ต่อไปพี่ยื่นอ่ะรอบแรกมันก็จะต้องมีการยื่นยื่นคะแนนเข้าใช่ไหมแล้วก็พอยื่นเสร็จเนี่ยมันก็จะต้องมีการสัมภาษณ์ใช่ไหมอันนี้อ่าอยากให้พี่ยี่หวาเนี่ยรีวิวคำถามตอนสัมภาษณ์หน่อยว่าเขาสัมภาษณ์ยังไงบ้าง
ใช่ คือต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆคณะเนี้ย อี บี เอ จุฬาเป็นคณะที่ สัมภาษณ์โหดมาก อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันคือคณะอินเตอร์มันจะมีแบบมันจะมีแบ่งเป็นสองแบบแหละคณะที่คือถ้าผ่านแล้วเขาก็จะสัมภาษณ์เฉยๆว่าเราแบบ communicate ได้ไหมกับแบบที่สองคือเอาคะแนนสัมภาษณ์แบบคิดด้วย
อืม
ซึ่ง อี บี เอ จุฬาเนี่ยคิดคะแนนสัมภาษณ์สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเออซึ่งเป็นคะแนนที่เยอะมากคือแบบ
เยอะนะ
สามารถสามารถทำให้เราแบบตกหรือแบบผ่านได้เลยอ่ะคือผ่านรอบแรกไม่ได้แปลว่าเราจะผ่านสัมภาษณ์อะอย่างนี้ดีกว่าก็คือหลักๆที่รู้คร่าวๆว่าเขาจะสัมภาษณ์อ่ะก็คือเป็นแบบเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องหุ้นคริปโตอะไรอย่างนี้เลย
โอ้
ก็คือทุกคนแบบทุกปีเขารีวิวมาเหมือนกันหมดว่าแบบคณะนี้เป็นอย่างนี้จริงๆ
ยากจริงอันนี้มันก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมพี่อันนี้ขออนุญาต
ทีนี้ หมดเลยหมดเลย
โอเค อ่ะต่อ
คือพี่สัมภาษณ์สองคณะใช่ไหม อี บี เอ กับ บี บี เอ เอ่อจุฬาเอ้ย บี บี เอ ธรรมศาสตร์เออ <laughs> คือพี่อะสัมภาษณ์ของ อี บี เอ ก่อนแล้วก็คือที่เรียนไปอ่ะเหมือนพี่ก็เรียนแบบเรียนกับคุณครูที่รู้จักอะไรเงี้ยเรียนตอบคำถามแบบตอบคำถาม personal อ่ะตอบคำถามว่าแบบทำไมถึงอยากเข้าที่นี่คิดยังไงกับอะไรอย่างนี้อย่างนั้นแต่แบบไม่ได้เรียนเรื่องเศรษฐกิจเลยแล้วพี่ก็แบบมีโอกาสได้คุยกับรุ่นพี่ที่เขามาคุมสัมภาษณ์ พี่เขาก็ถามว่าแบบได้เรียนมาไหมพี่ก็ตอบว่าแบบเออไม่ได้เรียน รุ่นพี่เขาแบบเออแบบสู้ๆนะคือแบบปีที่แล้วรุ่นพี่เขาแบบไม่ได้เรียนรอบแรกแล้วเขาก็แบบไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างตัดกำลังใจมาก
จริง
นั่นแหละแล้วก็คือ พอพี่เข้าไปปุ๊บก็จะมีอาจารย์นั่งอยู่สองคนเป็นชายหญิง แล้วพอนั่งปุ๊บปกติคือถ้าเป็นคณะอื่นเขาก็อาจจะถามว่าแบบอ่ะแนะนำตัวให้แบบทำไมถึงอยากเข้าอันนี้คือนั่งปุ๊บเขาถามเลยว่าโอเค เราจะมีคำถามบังคับสองคำถามนะ คำถามแรกคือ เหตุการณ์ไหนที่รู้สึกว่าควรจะ cooperate แล้วเหตุการณ์ไหนที่รู้สึกว่าควรจะ compare แล้วก็คำถามที่สองเขาก็ถามว่า เออแป๊บนึงนะ อ่ะอีกสิบปีข้างหน้า อยากเห็นอะไรในโลกใบนี้อะไร feel นั้น เออแล้วคือตอนแรกอะพี่ก็ตอบ
ชอบอ่ะ
พี่ก็ตอบไปประมาณว่าแบบเออคิดว่าคิดว่าแบบเออเทรนด์ เอ ไอ กำลังจะมานู่นนี่นั่นคือตอนแรกพี่แบบงงคำถามนิดนึง <laughs> แล้วเขาก็บอกบอกว่าไม่ไม่ให้ตอบว่าอีกสิบปีอะอยากเห็นอะไร พี่ก็แบบพี่ก็เลยตอบไปประมาณว่าอันนี้คือแถนะคือทุกคน <laughs> คือพี่ก็ตอบไปประมาณว่าแบบเอออยากเห็นแบบ peace อะอยากเห็นความสงบสุขอะไร feel นั้นเพราะรู้สึกว่า
ไป
เออทุกวันเนี้ยมันมีแบบการแบบ genocide กันเกิดขึ้นกันแบบ war นู่นนี่นั่นพอตอบอย่างนี้เท่านั้น
อืม
แบบพอตอบอย่างนี้ไปเท่านั้นแหละเขาก็เริ่มแบบโอเค มาทางมาแบบมาทางนี้เขาก็เลย ยิงคำถามที่เป็น geopolitics อะเป็นแบบภูมิรัฐศาสตร์เรื่องแบบสงครามอะไรอย่างเงี้ยให้พี่เยอะมาก
ว้าว แรงเกิน
คือโดย คือต่อไปอะคำถามต่อไปที่เขาจะถามอะมันก็คือจะอ้างอิงมาจากสองคำถามก่อนหน้าที่เราถามนั่นแหละ ประมาณนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ทุกๆคน ก็คือคำถามต่อไปที่เขาถามพี่ก็คือ ในสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยคิดว่าไทยอ่ะ แบบบทบาทของประเทศไทยจะเป็นยังไงแล้วก็แบบเศรษฐกิจของประเทศไทยอ่ะ แบบเป็นยังไงหลังจากนี้อะไร feel นั้น ต่อไปก็เป็นเรื่องแบบเรื่องจีนเรื่องคนจีนที่แบบเข้ามาในประเทศไทยว่าแบบ คิดเห็นยังไง แล้วก็รู้สึกว่าแบบควรมีแบบ policy อะไรไหมที่ออกโดยรัฐบาลให้แบบจำกัดเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบมีเรื่อง Digital Wallet เออแล้วก็มีเรื่องควบรวมระหว่างแบบ True กับ ดี แท็ก ว่าแบบเออยูคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วเขาจะถามประมาณแปดถึงสิบคำถามประมาณสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
อ่าอยากให้มาพูดถึงใน part ของในโรงเรียนของเราบ้างเนาะก็ได้ยินข่าวมาว่าก็ไม่ได้ยินข่าวหรอกก็คือเห็นทุกวันนั่นแหละในตอนที่พี่เนี่ยเป็นรองประธานนักเรียนฝ่ายบริหารเนาะก็อยากจะรู้จังเลยว่าวิธีการจัดการเวลาของพี่เนี่ยตอนมัธยมพี่มีการแบ่งเวลาการอ่านหนังสือสอบที่โรงเรียนเรียนที่โรงเรียนแล้วก็แบ่งการทำงานสภาอย่างไรบ้าง
อ่ะอันเนี้ยคือจริงๆต้องสารภาพเลยว่า แบ่งไม่ได้ คือถ้าช่วงนั้นถ้าให้จัดลำดับแบบสามอย่างที่คิดว่าสำคัญตอนนั้นคือแบบพี่ให้เป็นแบบงานสภาอ่านหนังสือแล้วก็แบบเป็นงานโรงเรียนอะไรเงี้ย เออคือแบบเหมือนเราโฟกัสกับงานสภามากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอพอทำไปถึงช่วงหนึ่งอ่ะมันก็จะเริ่มจับจุดได้นั่นแหละมันก็จะเริ่มแบบ เริ่มทุกอย่างเริ่มผ่อนคลายมากขึ้น
อยากรู้ประสบการณ์ที่ได้จากการเป็นสภานักเรียนของพี่หวาจังเลยว่าประสบการณ์เนี่ยมีอะไรมากมายมีอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นหนึ่งปีที่เหนื่อยมาก คือแบบเออแรกๆที่มันแบบยิ่งปรับตัวไม่ได้ด้วยยิ่งนู่นนี่นั่นอ่ะคือจริงๆมันเป็นหนึ่งปีที่เหนื่อยมากจริงๆแต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปแล้วพี่ก็ยังรู้สึกว่าพี่แบบดีใจที่ได้ทำนะเพราะว่าถ้าไม่ทำอ่ะมันจะว่าง ถูกต้องปะ <laughs> ถ้าถ้าไม่ทำมันจะไปเลย
ใช่ใช่
เออแล้วก็แบบถ้ามองย้อนกลับไปพี่รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งปีที่แบบ ค่อนข้างมีความทรงจำกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ก็ถ้าเป็นประสบการณ์ที่ได้ มันก็น่าจะเขาเรียกอะไรยิ่งเราหาโอกาสให้ตัวเองมากเท่าไหร่อ่ะพี่รู้สึกว่าเราจะได้ประสบการณ์มากขึ้นเท่านั้น คือแบบว่า ถ้าเราทำงานในโรงเรียนใช่ปะเราก็จะได้เริ่มรู้ว่าแบบโอเค skill การจัดงานหนึ่งงานอ่ะมันมีอะไรบ้าง เช่นแบบงานปีใหม่งานรับน้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เรียนรู้การทำงานกับคนอื่นใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำสภาเราก็จะแบบอ่ะถ้าสมมติทำงานรุ่นเราก็ได้ทำกับเพื่อนในรุ่นแต่ถ้าเราทำสภา
อ่าใช่
เราจะได้ทำกับคนทั้งโรงเรียนรวมไปถึงแบบอาจารย์คุณครูผู้บริหาร ทุกๆคนอ่ะป้าแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเราจะจะได้คุยกับคนทุกคนจริงๆแล้วก็เออแล้วก็พี่รู้สึกว่ายิ่งออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกได้อะก็ยิ่งแบบอยากให้ทำอะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่ทำ
ทุกคน อืม
เอ็ม โอ ยู กับแบบทางจอมกับอยสอะพี่รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบโคตรเปิดโลกของพี่เลย
อ่าคือเราได้รู้แบบหลายเรื่อง
ว่า ใช่คือเราได้รู้การทำงานใน ในโรงเรียนของเขาด้วยเว้ยว่าแบบโอเคสภาโรงเรียนนี้ทำงานยังไงรวมไปถึงณวันที่จัดงานอ่ะ เออพี่ได้รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเออ production house จริงๆอ่ะเขาทำงานกันยังไงอ่ะซึ่งแบบณตอนนั้นเราอาจจะแบบเราอาจจะเป็นแบบคนตัวเล็กๆในงานอ่ะแต่แบบ
อืมอืม
เราได้เห็นแบบ process ทั้งหมดที่แบบเออ professional เขาทำงานกันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่ทำให้โตขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เออประมาณนั้น รวมถึงแบบการเขาเรียกว่าอะไรอะแก้กฎต่างๆในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยตอนที่พี่ทำชุดไปเวทอะ พี่แบบเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกว่าแบบ มันได้เข้าถึงแบบทุกๆอย่างจริงๆคือแบบตอนแรกเราไม่รู้หรอกว่าแบบการแก้กฎหนึ่งอันมันจะทำยังไงได้บ้างวะแต่คือตอนนั้นเออณตอนนั้นคือมันแบบ
อ่าฮะ
เออมันมันได้รันงานจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่แบบตอนที่พี่สัมภาษณ์ของ บี บี เอ ธรรมศาสตร์อ่ะเขาก็ถามพี่ว่าแบบ เออมีงานโรงเรียนไหนที่แบบรู้สึกภูมิใจมากที่สุดไหม พี่ก็เลยแบบได้เล่า ได้เล่าเรื่องที่ทำชุดไปเวทให้เขาฟัง
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันแบบพี่เล่าให้เขาฟังหมดเลยว่าแบบปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนบ้างว่าแบบพี่ต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะแบบยื่นเรื่องให้ข้างบนเอาเรื่องกลับมาแก้ยื่นกลับไปใหม่โน่นนี่นั่นคือมันเป็นสิ่งที่แบบถ้าไม่ทำอ่ะเราก็จะไม่ได้รู้
ทีเนี้ยก็อยากจะมารู้ในโรงเรียนว่าเล่า moment ประทับใจในโรงเรียนให้ฟังหน่อยว่า ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขาขึ้นชื่อมาว่าชีวิตในวัยมัธยมเนี่ยเป็นชีวิตที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิต
อืม
ที่คิดว่าเป็นยังไงบ้าง moment ประทับใจ
คือสำหรับพี่อะถ้าให้เลือกหนึ่ง moment มันยากมาก <laughs> คือแบบ พี่รู้สึกว่าในหกปีเนี้ย มันแบบมันเต็มไปด้วยเรื่องราวมากอะแล้วแบบเอาจริงๆบางเรื่องราวเราก็แบบลืมไปแล้วบ้างเพราะแบบอาจจะเกิดตั้งแต่มหนึ่งโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออแต่คือแบบมันเป็นหกปีที่แบบเต็มไปด้วยเรื่องราวและเต็มไปด้วยแบบเออความประทับใจจริงๆจบมาแล้วยังรู้สึกใจหายมากๆเลยเนี่ย <laughs> คือพี่รู้สึกว่าสิ่งที่พี่ประทับใจมากที่สุดที่ได้จากโรงเรียนเนี้ยคือเพื่อน
อืม
เออคือคือ เพื่อนกับสังคมของสาธิตค่อนข้างเป็นเหมือนแบบ เป็นตัวแบบเชฟทางให้พี่จริงๆอะไรเงี้ยคือคำที่เขาบอกว่าเพื่อนคือแบบครอบครัวที่เลือกได้อะไรเงี้ยมันก็คือแบบเรื่องจริง เออพี่รู้สึกว่าสาธิตค่อนข้างเป็นแบบเป็นโรงเรียนที่ คัดสังคมมาให้ระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
คล้ายๆว่าเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
มีเพื่อนที่หลาก หลาย เออใช่แล้วเราก็แบบเนี่ยรุ่นพี่รุ่นน้องทุกคนแบบสามารถคุยกันได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่ก็ประทับใจตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วเพราะพี่รู้สึกว่ารุ่นพี่เขาแบบเออเขาทำได้ดีมากอะคือแบบแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่แบบอยากเป็นสภาก็เพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาทำสิ่งต่างๆแบบให้น้องเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วพี่ก็แบบรู้สึกว่าอยากเป็นคนคนนั้นบ้างที่แบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้โรงเรียนอะไร feel นั้น
เนาะก็ ชอบ ชอบเรื่องราวของพี่มากๆเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยมาคำถามสุดท้ายแล้วครับอยากให้พี่หวานเนี่ยฝากถึงน้องๆในโรงเรียนสาธิตหน่อยที่กำลังอยู่ในโรงเรียนหรือว่ากำลังที่จะเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยอยากจะฝากให้อยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆบ้างครับ
ก็ ที่เขาบอกกันนะเนาะว่าวัยมัธยมเป็นวัยที่สนุกที่สุด คือพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าจริงไหมเพราะว่าพี่ก็ยังแบบไม่เคยผ่านวัยมัธยมไปมากกว่านั้น <laughs> อะเนาะแต่ว่าพี่รู้สึกว่า เราแบบ ควรใช้ ชีวิตหกปีตรงเนี้ยให้คุ้มค่าที่สุดจริงๆคือพี่ไม่อยากให้ทุกคนแบบปิดกั้นโอกาสตัวเองจากอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ นั่นแหละหกปีมันเป็นเวลาที่แบบว่าอาจจะดูนานอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันสั้นมากมันแบบแป๊บเดียวเองอะ พี่อยากให้ทุกคนแบบว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทางเนี้ยให้ได้มากที่สุด บางคนก็แบบค้นหาตัวเองเจอจากการแบบทำกิจกรรมจากการเล่นกีฬาหรือแบบบางคนก็อาจจะหาตัวเองเจอจากการเรียนเพราะฉะนั้นก็แบบเอออยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองทำแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็แบบถึงแม้จะยังหาตัวเองไม่เจอก็แบบไม่เป็นไรแต่ว่าแบบการทำอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราได้รู้จักตัวเองดีมากขึ้นอีกระดับหนึ่ง
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอบคุณพี่ยี่หว่ามากๆเลยที่มาเล่าบอกเล่าประสบการณ์ในการสอบเข้าต่างๆหรือว่าประสบการณ์ในโรงเรียนที่เอ่อมากมายของพี่ยี่หว่าที่ได้เป็นสภานักเรียนเอ่ยอยู่ในโรงเรียนนี้มาหกปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณพี่ยี่หว่ามากๆเลยที่เข้ามาร่วมให้การสัมภาษณ์ในรายการเส้นทางตามอย่างพี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ